รอกทุกตัวครับผมอยู่ในร้านเนี่ย ผมจะทำการถอดลิ้นครับ ข้างบนก็จะมีลูกกลิ้งครับผมลูกกลิ้งเอาไว้เลื่อนเห็นไหมครับ เดี๋ยว นี่โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป็นสายพานครับผมสายพานที่เอาออกเป็นสายพานย้ำนะครับ ต้องเป็นสายพานที่ใช้แล้วนะครับ สายพานที่ยืดแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม วันนี้มาพบกันในบรรยากาศช่วงเย็นๆครับผม วันนี้ตามคำเรียกร้องครับผม จะพาทุกท่านนะครับมา รีวิวรอกยกเสาครับผม จะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวติดตามชมนะครับผม ตอนนี้เสียนี้ก็ กำลังเอาออกแล้วครับผม โอเคครับ รอกของเรานะครับผม เป็นรอกชนิดพิเศษ
Nope.
ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ <laughs> แต่เป็นรอกที่มีขนาด 1.5 ตันนะครับผมนี่ครับ 1/2 นะครับ 1.1 1/2 นะครับ ตัวนี้เป็นรอกที่ใช้มานานแล้วครับผมตั้งแต่เปิดร้านนะ
Wow.
เป็นของ จีนครับเอ้ยไม่ใช่เป็นของญี่ปุ่นครับผมมีรอก2ตัวมีของจีนกับของญี่ปุ่นนี่ของเจแปนนะครับผม ของญี่ปุ่นตัวนี้ใช้ทนมากครับผม เนี่ยลักษณะการดึงครับผม ข้างในครับผมข้างในผมทำการตัดลิ้นนะครับ ถอดลิ้นตัวล็อกออกเพื่อให้มันฟรีครับเวลาเรา ปล่อยลงนะครับผม
Wow.
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเข็นรถเข้าไปก่อน รอกทุกตัวครับผมอยู่ในร้านเนี่ย ผมจะทำการถอดลิ้นครับลิ้นข้างใน มันจะเป็นลิ้นตัวหนึ่ง ที่คอยดันเวลาเราปล่อยโซ่นะมันจะไม่ฟรีลงนะครับงั้น ผมเอาความรวดเร็วครับผม ก็เลยทำการถอดลิ้นครับข้างในนี่แหละ
Okay.
น่าจะอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าหรือฝั่งนี้นะ จำไม่ได้แล้วครับผม น่าจะฝั่งนี้แหละครับนี่น็อตหายตัวหนึ่ง เคยถอดแล้วนี่
Okay.
ฝั่งนี้ไม่ใช่หรอกอยู่ฝั่งนี้แหละ นะครับโอ้ใช้ทนมากครับดูสิ โซ่จนกิ่วหมดแล้ว ของญี่ปุ่นครับ ใช้งานได้ดีครับ ตันครึ่งครับ ขาลอกก็เหมือนกันครับขาลอกนี่ก็ทำมานานแล้วครับผม เป็นเหล็กกลมครับขนาด2นิ้วครับผม เส้นผ่าศูนย์กลาง2นิ้ว ประมาณเกือบ2นิ้วครับผม โดยประมาณแล้วก็มีเหล็กฉากตัวหนึ่งค้ำไว้นี่ แล้วก็ค้ำข้างล่างครับผม โซ่นะครับโซ่ก็ตะขอเกาะก็แบบนี้เลยครับผมเหล็ก3หุนครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็ก12 มิลตัวนี้ก็เป็นเหล็ก12 มิลใส่รูน็อตแล้วก็โซ่ร้อยเข้าไป ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนี่ครับ ทำไมต้องใช้รอก1 ตันครึ่ง เพราะว่า รอก1 ตันครึ่งนะครับ เวลาดึงขึ้นแล้วนะครับผม มันจะไม่หนักครับไม่หนักไอตัวดึงไม่หนักเรานะครับผม ถ้ารอก1 ตันนะอยากหนักอยู่นะครับผมถ้าดึงเสาประมาณ สัก4.50 เมตรเนี่ยหน้า6เนี่ยอยากหนักนะครับ ตันครึ่งนะดึงได้สบายครับผมไม่หนักเกินไป เนี่ยเปลี่ยนไหมหูมันเจิด มันจะไหลเอาทางพูดลง นั่นแหละ ถ้า1 ตันครึ่งดึงได้สบายครับ ก็เลยใช้1 ตันครึ่งและอีกสำคัญครับถ้ามากกว่า1 ตันครึ่งก็ มันจะแพงครับผม ราคาก็ แพงขึ้นมาอีกเท่าตัวครับผม เหมือนรอกตัวนี้นะ1 ตันครึ่งนี่โอ้หลายพันนะครับแต่ก่อนตัวนี้ผมได้มือสองนะครับมา ทนมากครับผม ส่วนรอกจีนนะรอกจีนที่อยู่ข้างบนน่ะ เป็นของมือหนึ่งครับผม แต่ใช้ไปใช้มาก็พังครับผม ใช้ไม่ได้ ดังนั้น1 ตันครึ่งจึงพอเหมาะครับเวลาที่เราจะดึงเอาเสาออกนะครับผมไม่เปลืองเงินแล้วก็ ไม่หนักไม่หนักเรานะครับผมถ้าใครได้มือสองนะ2 ตัน3 ตันก็เอาเลยครับผม ยิ่งดีครับผม เดี๋ยวจะไปรีวิวรอกตัวบนอีกนะครับผม
Okay.
ตัวล่างก็คงจะเห็นนะครับเห็นได้ชัดแล้วนะ ว่ามีลักษณะยังไง นี่ครับก็ทำการปล่อยฟรีครับผมปลดลิ้นครับปลดลิ้นรอกนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะไหลลงแบบนี้นะครับผม โอเคไปรีวิวตัวบนครับผม รอกตัวบนเป็นรอกของจีนครับผม ไม่ทนครับรอกของจีน ข้างบนก็จะมีลูกกิ้งครับผมลูกกิ้งเอาไว้เลื่อนเห็นไหมครับ รอกตัวนี้มีขนาดอยู่ที่3 ตันครับผม แต่ไม่ทนนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร ของจีนเนาะ ฝาตัวนี้ก็ไปหมดละ เนี่ยรอกตัวนี้ที่เคย ทำเป็นสายคู่นะครับสายคู่ก็ล็อกไว้เลยครับล็อกตายไว้เลย ทำเป็นสายเดียว เดี๋ยวมาดูการปล่อยฟรีนะครับผม ฮะ เดี๋ยว นี่โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น หลักคานนะครับผมคาน ก็จะเป็นเหล็กไอ้ขนาด2 นิ้วครับเหล็กกล่องไม่ใช่เหล็กกล่องนะเหล็กเป็นเหล็กไอ้ เนี่ย เหล็กที่ทำเหมือนที่ทำคานนะครับผมมันเหลือครับผมก็เลยมาทำ เพื่อให้ไอ้ลูกรอกมันวิ่งได้นะต้องเป็นเหล็กเหลี่ยมเท่านั้นนะเหล็กกล่องนะถ้าหาเหล็กกล่องได้ก็เอาเหล็กกล่องนะครับผม ลูกรอกนี้ก็ตัวไม่กี่ร้อยครับผม ลูกเลื่อนลูกรอกนะครับผม ใช้มาหลายปีเลยครับ ก็ไม่เห็นมีลูกปืนแตกหรืออะไรนะครับผม ว้าว นี่ ข้างล่างก็ ไม่มีค้ำครับเพราะว่าเหล็กไม่พอครับผมก็เลยไม่ได้ค้ำ ก็ตั้งแต่นู่นนะครับไม่ได้ค้ำมาเลยก็ใช้มาจนถึงปัจจุบัน ส่วนตัวนี้ก็เป็นสายพานครับผมสายพานที่เอาออกเป็นสายพานย้ำนะครับต้องเป็นสายพานที่ใช้แล้วนะครับสายพานที่ยืดแล้วนะ ทำไมต้องเป็นสายพานที่ใช้แล้ว ถ้าสายพานใหม่มันขาดนะครับ เคยลองแล้วครับผม ขาดคาที่ครับผม เพราะว่ามันไม่ยืดนะ เคยเอาซื้อมาใหม่ครับซื้อมาใหม่แล้วเอาไปเปลี่ยนกับคนที่มีรถไถเดินตาม ขอเปลี่ยนสายพานเก่าเขาอ่ะ ซื้อสายพานใหม่ไปแลกสายพานเก่าครับ มันก็เลยจะต้อง ลงทุนครับลงทุนนิดหน่อยแต่ว่าก็ใช้มาหลายปีแล้วครับตัวนี้ ขอแค่มันยืดครับสายพานมันยืด ถ้ามันไม่ยืดนะมันจะแข็งแล้วมันจะรัดกับเหลี่ยมเสาแล้วเหลี่ยมเสาจะแตก นะครับ เหลี่ยมเสาแตกแล้วก็ไอ สายพานก็จะขาดด้วยนะครับผม นี่ก็คงจะเห็นแล้วนะครับผม รอก นี่ครับปล่อยฟรีแล้วครับผม มันจะมีลิ้นตัวหนึ่งครับใครมีแล้วลองไปหาดูครับปลดออกนะครับผม โอเคครับ ก็คงหวังว่าคงจะได้ เห็นแล้วนะครับผมแนวคิด เอาไปประยุกต์ใช้นะครับผม เสนีตั้งไม่ตรงนะเนี่ย
Nope.
เวลาเราจะล็อกเนี่ยเราก็พันอย่างนี้เลยนี่พันไว้อย่างเงี้ยมันก็อยู่ละเห็นไหมครับ ล็อกไว้แล้วก็มันก็ลอยอย่างนี้นะครับผม แต่ถ้าไม่ล็อกไว้นะครับมันก็จะไหลลงมา มันเป็น เทคนิคง่ายๆครับผม ก็ สำหรับคนที่อยากจะได้ความเร็วนะเราต้องทำเวลานะครับรับงานเกี่ยวกับปูนนะครับ
Okay.
ต้องทำเวลาเรามาดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้มันเหนื่อยนะครับผม ดังนั้นจึงต้องล็อกแล้วก็ปล่อยให้มันไหลเลยนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับรอกเป็นรอกจีนครับผมรอกจีนตัวนี้ ช่องมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมบากขึ้นเอาหินเจียมาปาดขึ้น หินเจียมาปาดขึ้นเพราะว่ามันชอบตกร่องครับ ข้างในก็ ทำการปลดลิ้นลิ้นจะอยู่ประมาณ ข้างในช่องนี่แหละครับ มันจะเป็นลิ้นตัวเล็กๆเป็นลิ้นเล็กๆไว้ล็อกครับเวลาดึงขึ้นแล้วก็ดึงลง นะ ถ้าใครแกะดูนะครับแกะดูก็จะเห็นนะครับผมปลดออกเลยนะครับผม สำหรับคนที่ชอบความเร็วนะครับผมใช้น้ำหนักของไอเสานะครับถ่วงลงเลยนะครับผม
Okay.
อ่ะวันนี้ก็คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดู หลักรอกนี้ก็ฟรีสไตล์ครับผม อยากจะทำยาวเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ก็ ฟรีสไตล์เลยครับผม มันไม่มีข้อกำหนดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ทำการติดตามนะครับรับชมช่อง BNT Siripong ครับผมวันนี้ก็คงจะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับผมขอบคุณครับ